นักเศรษฐศาสตร์ที่มีชื่อเสียง และเคยเป็นรอง รองประธานกรรมการสภา ผู้แทนประชาชนประเทศนะครับ และอีกท่านหนึ่ง นักเศรษฐศาสตร์ชื่อลี่อีหนิงนะครับ เป็นศาสตราจารย์ในมหาลัยปักกิ่ง ท่านนี้เป็นอาจารย์ของ นายกหลี่เค่อเฉียงนะครับ ความคิดจาก นายกหลี่เค่อเฉียงผมคิดว่าได้รับ อิทธิพลจากอาจารย์ท่านนี้มากนะครับ
เป็นอาจารย์ทางอะไรฮะสังคมวิทยา
เศรษฐศาสตร์ครับ
เศรษฐศาสตร์
ทางเศรษฐศาสตร์ครับ จริงๆทั้งสี่ท่านนี้เป็นนักเศรษฐศาสตร์นะครับ ที่มีชื่อเสียง ถือว่าคือเป็น คลังปัญญาของจีนทางด้าน รวมทั้งเศรษฐศาสตร์และการเมืองด้วย เพราะว่าเศรษฐศาสตร์ยังไงก็ต้องเกี่ยวข้องกับทางการเมืองนะครับ แล้วก็ท่านที่สามนะครับเป็น อูจิ้งเหลียนนะครับ ท่านนี้ก็อายุ แปดสิบห้า นะ เมื่อกี้อาจารย์ ลี่ลี่หนิงก็ แปดสิบห้า แล้วนะครับ
โอ้โหแปดสิบห้ายังทำงานนะ
ครับ ก็คือจริงๆแล้วผลงานนี้เป็นเมื่อสองปีที่แล้วนะครับที่เขา
ฉะนั้นท่านอาจารย์สมศักดิ์กับท่านอาจารย์สมบูรณ์ยังต้องทำงานนะ
มาช่วยคิด ทางด้าน การปฏิรูปของจีน เหมือนกับว่าให้ข้อแนะนำออกมา แล้วค่อยมาถกเถียงกัน สุดท้ายนี้ก็มา สรุปในการประชุมครั้งที่ สิบแปด คือสมัยที่ สิบแปด ของพรรคคอมมิวนิสต์จีนนะครับ
สี่คนนี้เลยใช่ไหม หรือว่าหรือว่าหรือว่าอู่อู่อู่จิ้งเหนือเป็นหลัก
สี่คนนี้เป็นหลักๆเอ่อ
ใครทั้งสี่คนนี้
ครับ คือจริงๆแล้วคือมันมีหลายหลายคนนะครับ อ่า แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็จะเป็นหลินยี่ฟูนะครับ ท่านนี้อายุน่าจะ หกสิบสอง ปีนี้นะครับ
ได้ยิน
เป็นศาสตราจารย์ในมหาลัยปักกิ่งเหมือนกัน แล้วก็เคยเป็น รอง
รองประธาน
รองประธานของ
ธนาคาร โลก
World Bank ธนาคารโลกนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาทำงานที่มอปักกิ่งเหมือนเดิมนะครับ
เทวินสี่คนนี้ใครสำคัญที่สุดใคร ใครอะไรใครมี มี
อันนี้จะ
ความสำคัญที่สุดมี
ในสายในสายตาคนจีน
นั่งนั่งสี่คน
ในในสายตาคนจีนหรือในสายตารัฐบาลจีนมีหมดหรือว่าเท่าๆกันหมด
เอ่อถ้าตามข่าวนะครับ อูจิ้งเหลียนกับหลินยี่ฟูจะค่อนข้างมีข่าวเยอะ แต่พูดถึงว่าคือบทบาทสำคัญนะ
อยู่นี่ฟูนี่ได้ได้ยินเยอะมากบ่อย
ครับ
บทบาท
เพราะว่า
สุด
สำคัญ
เอ่อ หลินยี่ฟูก็ว่าหลังจากที่เป็นรองประธานของ World Bank เขาก็ค่อนข้างมีมีข่าวมาเยอะนะครับ แล้วก็ แต่จริงๆมันก็ว่าคนที่ที่เป็นเป็นครูบาอาจารย์ของหลี่เค่อเฉียงอ่ะผมคิดว่า
สำคัญที่สุดนะ
คนนี้คนนี้ก็ค่อนข้างที่จะ
ลี่ลี่หนิงนี่เขามีหนังสือเป็นภาษาอังกฤษออกมาด้วย
คือเขาไม่ค่อยมีมีข่าวจะออกมาแต่ว่าความคิดด้วยความ
ใช่
ที่กับรอสการ์นอร์เวลอะไร
คิดตรงนี้เดี๋ยวผมจะเรียกว่าค่อย
อืมอยากรู้ว่า
สรุป ของแต่ละท่านนะครับที่เขาเขียนในบทความเมื่อสองปีที่แล้วตรงนี้เนี่ย
เออเทวิน
ว่ามีอะไรไปบ้าง
ก่อนที่จะไปต่อไปเนี่ยอาจารย์ที่อายุแปดสิบกว่าพวกนี้เนี่ยจบเศรษฐศาสตร์จากจีนเองหรือว่าไปเรียนต่างประเทศหรือว่าจบเศรษฐศาสตร์ลัทธิมาร์กหรือว่าจบเศรษฐศาสตร์แบบ
ครับ
แบบอะไรเสรีนิยมต่างๆ
ตรงนี้ก็ต้อง ไปดูประวัติอีกทีแต่เข้าใจว่า
อืม
หลินอี้ฟูไปเรียนต่างประเทศมาที่อเมริกาแล้วกลับมา
แต่คนเดินไม่ไม่ไม่
อู อูอูจิ้งเหลียนเพราะนี่คือรุ่นอันนี้รุ่นแปดสิบแปดสิบห้าแล้วผมไม่แน่ใจว่า
คือคือพวกนี้จบจากจีน
จบปักกิ่ง
แม้เท่าหลินอี้ฟูก็ไปเรียนมาร์กจากจีนเหมือนกันแต่ว่าเสร็จแล้วไปเรียนมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด
ครับ เขาจบปริญญาโทที่มปักกิ่ง
แต่ว่า
แล้วก็จบปริญญาโทที่ไต้หวันมาก่อน
ผมจะบอกเขารู้เรื่องเศรษฐศาสตร์ตะวันตกมากกว่าพวกเรา
อืม
หลินยี่ฟูใช่ไหม
อืม
ไอ้หลีหูจิ้งเหลียนหลี่หนิงอะไรพวกนี้เกา
อ่า
ครับ
ซ่างเฉียนพวกนี้ รู้รู้มากกว่าพวกเรา
เพราะฉะนั้นพวกเราจบยุคหลายคนเนี่ยสู้เขาไม่ได้
คือคือผมก็บอกว่าจีนเนี่ยนะตั้งเสี่ยวผิงก็ไปเรียนเศรษฐศาสตร์มา
อืม
จูหลงจีก็ไปเรียนเศรษฐศาสตร์มาแต่ว่าบริหารเศรษฐกิจเนี่ย
จูหลงจี สุดยอดอ่ะ
ดีกว่านักเศรษฐศาสตร์
โอ้
ตั้งเยอะแยะ
แปลกนะ
จูหลงจีพิวมากๆเลยอ่ะ
อ่า
เจ๋งอ่ะ
อ๋อ
แต่ถ้ามันไม่เรียนโดยตรงบ้านมันไม่ต้อง
ครับ
เครือข่ายก็จบยุค
ใครนะ
เครือข่าย
เออได้ใจก็จบอยู่อืม
เรียนเรียนด้วยกัน
เมื่อกี้คือทางอาจารย์สมศักดิ์ได้พูดถึง เรียกว่าประวัติศาสตร์ของ การปฏิรูปของประเทศจีนมาพอสมควรนะครับอันนี้ก็จะเป็นเหมือนก็คือเมื่อปฏิรูปมาถึงปัจจุบันนี้จีนก็มีเรียกว่าเจอปัญหาอุปสรรคเยอะ นี้ก็ต้อง ดูว่าเราจะปฏิรูปต่อไป หรือว่าจะคือใช้ทิศทางไหนนะครับอันนี้ก็จะ หลักๆแล้วครับตอนนี้ก็คือสรุปว่าถ้าไม่มีการปฏิรูป ประเทศจีนก็ไม่มีวันนี้ และก็ควรจะปฏิรูปต่อไป นะครับ สำหรับ นักเศรษฐศาสตร์ เฉิงซือเวยนะครับ หัวข้อเขาก็คือพูดถึง การคิดค้นระบบใหม่เป็นหัวใจของการปฏิรูปจีน หลักๆแล้วต้อง ดูความสัมพันธ์ สี่ประเด็นสี่ด้านนะครับคือต้อง หนึ่งก็คือ การ ครับการปกครองโดยกฎหมายกับการปกครองโดยคน นะครับ คือเมื่อก่อน